ถ้าจะพูดถึงนักมวยที่ฟอร์มกำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ก็คงหนีไม่พ้นนาบิลอานานค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนหลายๆคนก็มองว่าใครจะสามารถที่จะหยุดนาบิลได้ มองไม่เห็นจริงๆเลยค่ะ แม้กระทั่งตอนนี้นะคะ ในรุ่นแบนตัมเวทไม่มีใครบอกได้เลยว่า ใครจะสามารถหยุดนาบิลได้ เขาเอาชนะตัว top มาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านิโคคาริโล ฟิลิเปโลโบ นี่แค่ยกตัวอย่างมาบางส่วนนะคะ นี่คือนักมวยที่อยู่ใน ranking ตอนนี้ค่ะ และแต่ละคนที่เจอมาที่ยังไม่เอ่ยชื่อนะคะ ก็งานหินหินทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน มันน่าเหลือเชื่อมากว่านาบิลอานานประสบความสำเร็จอย่างมากในอายุที่น้อยเพียงเท่านี้ และเขาก็ยังพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆ เก่งขึ้นเรื่อยๆ สุดยอดมากเลยค่ะเด็กคนนี้ นาบิลได้สร้างประวัติศาสตร์ให้ตัวเองด้วยการเอาชนะซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าคนที่เคยน็อกนาบิลมาก่อนค่ะ แต่มันมีอะไรที่ทำให้นาบิลเนี่ยสามารถสร้างชื่อเสียงของเขาเนี่ยให้ยิ่งใหญ่ได้กว่านี้ เช่น ครองเข็มขัดกติกาอื่นคนละรุ่น ก็ feel เดียวกับที่ซูเปอร์เล็กทำเลยค่ะ แต่เดิมเนี่ยนะคะซูเปอร์เล็กเนี่ยเป็นแชมป์โลกกติกาคิกบ็อกซิ่งในรุ่นฟลายเวทใช่ไหมคะ และหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ท้าชิงแฮกเกอร์ตี้ที่เป็นแชมป์โลกมวยไทยแบนตัมเวทค่ะ และซูเปอร์เล็กก็สามารถเอาชนะแฮกเกอร์ตี้นะคะ ครองเข็มขัดมวยไทยแบนตัมเวทไปได้ค่ะ ต้องบอกเลยว่าซูเปอร์เล็กเนี่ยได้รับการยอมรับว่าเป็นคนที่เก่งที่สุดในปอนด์ต่อปอนด์ค่ะ ก็อยากให้นาบิลเนี่ยทำแบบนี้เหมือนกันค่ะ ตอนนี้นะคะมาซาอากิโนอิริเป็นแชมป์โลกเฉพาะกาลในกติกาคิกบ็อกซิ่งของรุ่นเฟเธอร์เวทใช่ไหมคะ ก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะคะ ว่าเขาจะเป็นผู้ชนะหรือไม่ ถ้าได้เจอกับซุปเปอร์บอน แต่ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมคะ มาซาอากิโนอิริเอาชนะน็อกตะวันฉาย PK แสนชัยที่ใครหลายๆคนคิดว่าการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยตะวันฉายชนะแน่นอนค่ะ แต่ในเมื่อเราก็รู้กันว่าหมัดมวยเนี่ยอะไรๆมันก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะ มาซาอากิโนอิริเอาชนะน็อกตะวันฉายไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะแอดเนี่ยอยากให้นาบิลเนี่ยได้ขยับขึ้นไปท้าชิงมาซาอากิโนอิริค่ะ และลองคิดดูสิคะว่าถ้านาบิลสามารถเอาชนะมาซาอากิโนอิริได้ และมาซาอากิโนอิริเนี่ยเป็นคนที่เอาชนะตะวันฉาย บอกเลยว่านาบิลเนี่ยจะมีชื่อเสียงที่โด่งดังมากขึ้นไปอีกมากแน่นอนค่ะ การต่อสู้ระหว่างนาบิลกับมาซาอากินะคะ สามารถเป็น super fight ยังได้เลยค่ะทุกคน เอาจริงๆแอดก็ไม่รู้นะคะว่าจะมีแฟนมวยสักกี่คนเนี่ยที่อยากจะดูการต่อสู้ระหว่างซุปเปอร์เล็กกับนาบิลครั้งที่ 3 ในการต่อสู้ครั้งถัดไปของแต่ละคนค่ะ ทาง ONE เนี่ยนะคะ ควรจัดให้ทั้งคู่เนี่ยไปเจอกับคนอื่นก่อน ก่อนที่จะมาเจอกันเองอีกครั้งหนึ่ง ถ้าให้ต่อสู้ติดๆกันเนี่ยไม่รู้ว่าแฟนมวยยังจะตื่นเต้นอยู่ไหม เพราะไฟท์ที่ 2 ที่พวกเขาเจอกันเนี่ยนาบิลชนะแบบขาดลอย ถ้าสมมุติว่านาบิลกับมาซาอากิโนอิริเจอกันนะคะ ทุกคนคิดว่าใครจะชนะในการต่อสู้ครั้งนี้คะ ส่วนตัวแอนนะคะมองว่าต่อให้นาบิลเนี่ยจะไม่สามารถปล้ำคอแทงเข่าหรือว่าใช้ศอกได้นะคะ แต่อาวุธอื่นๆที่น้องมีเนี่ยก็คมแข็งแรงและว่องไวด้วย แต่ละอาวุธที่นาบิลออกนะคะคู่ต่อสู้เนี่ยจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าออกตอนไหนมันยากมากๆค่ะที่จะเห็นอาวุธของนาบิล แล้วก็อย่างที่บอกนะคะไม่รู้ว่าใครจะหยุดนาบิลได้ เอาจริงๆนะคะถ้าคู่นี้เจอกันนะแอดยังมองไม่ออกเลยว่าโนอิริเนี่ยจะเข้าถึงตัวนาบิลได้ไหมเพราะด้วยความสูงนะคะยังไงก็ต่างกันประมาณ 17 เซนติเมตรค่ะนาบิลสูง 192 เซนติเมตรส่วนมาซาอากิสูง 175 เซนติเมตรนาบิลแค่ใช้หมัดแยบเนี่ยมาซาอากิก็เข้าไม่ถึงตัวนาบิลแล้วนาบิลสามารถใช้ได้ทั้งหมัดลูกถีบลูกเตะเข่าลอยหมัดและยังสามารถควบคุมระยะได้อีกต่างหากต่อให้นาบิลจะไม่สามารถใช้เครื่องมือที่เป็นเอกลักษณ์ในมวยไทยได้ในกติกาคิกบ็อกซิ่งแต่อาวุธที่เขามีเนี่ยก็สามารถเอาชนะมาซาอากิโนอิริได้ค่ะแอดจำได้นะคะว่าตอนที่นาบิลต่อสู้กับนิโคใช่ไหมนิโคให้สัมภาษณ์หลังจบการต่อสู้ว่าไอ้ก้านคอไอ้ลูกเตะก้านคอที่นาบิลเตะไปที่นิโคเนี่ยนิโคมองไม่เห็นเลยค่ะไม่รู้ว่ามันไปพาดตรงคอของนิโคตอนไหนและแน่นอนว่าไฟล่าสุดที่ซูเปอร์เล็กเจอกับนาบิลเนี่ยซูเปอร์เล็กก็คงไม่รู้เหมือนกันว่านาบิลเนี่ยเตรียมตัวก้านคอซูเปอร์เล็กตั้งแต่ตอนไหนตอนนี้เวลานี้นาบิลเนี่ยสามารถเจอได้ทุกคนจริงๆค่ะแบนตัมเวทนี้เจอมาจะหมดอยู่แล้วในมวยไทยถ้านาบิลไปคิกบ็อกซิ่งไม่ว่าจะด้วยอาวุธรูปร่างความฉลาด skill ความสามารถที่นาบิลมีนะคะแอดมองว่านาบิลก็สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ในกติกาคิกบ็อกซิ่งได้เช่นกันและไม่ใช่แค่ในรุ่นแบนตัมเวทนะคะมองไปถึงในรุ่นเฟเธอร์เวทด้วยนาบิลสามารถขยับรุ่นขึ้นไปนะคะและเจอตัวท็อปๆในเฟเธอร์เวทได้ทันทีเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นในกติกามวยไทยหรือว่ากติกาคิกบ็อกซิ่งก็ตามและต่อให้นาบิลจะแพ้ในการต่อสู้ในรุ่นเฟเธอร์เวทนะคะแอดก็มองว่ามันไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะนาบิลอายุน้อยมากเขายังสามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์และพัฒนาตัวเองได้เรื่อยๆค่ะการที่จะได้เจอกับมาซากิโนอินะคะต่อให้จะชนะหรือแพ้นะคะเป็นการเก็บประสบการณ์ที่ดีมากๆค่ะและการต่อสู้แบบนี้นะคะจะทำให้หน้าที่อาชีพการงานของนาบิลเนี่ยโตเร็วขึ้นยิ่งมีไฟการต่อสู้เยอะๆนะคะยิ่งโด่งดังค่าตัวก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นและตราบใดที่นาบิลยังโฟกัสที่การต่อสู้นะคะบอกเลยว่าอนาคตไกลแน่นอนค่ะ